สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Walk ไปเรื่อย ตัวที่มีอ่างล้างจานภายในมันจะต่างกันเล็กน้อยค่ะถังแก๊สถามว่าใส่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ด้านนี้เลยค่ะถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะ 3-4 รุ่นตรงนี้คือรุ่นเดียวกันหมดเลยแต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกสีแล้วก็ฝั่งอ่างได้แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหินสีขาวบอกเลยว่างานตัวนี้เป็นงานสินค้าหินนำเข้าเพราะฉะนั้นใครอยากได้เนี่ยต้องเช็คกันว่าไปเรื่อยนะคะเป็นช่วงที่เราจัดทำมาให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยใครที่อยากอัปเดตเป็นประจำทุกสัปดาห์กับร้านคลอง9เฟอร์นิเจอร์ Walk ไปเรื่อยนี่คือห้ามพลาดเลยนะคะเราจะอัปเดตทั้งสินค้าเข้าใหม่โปรโมชั่นมีอะไรมาใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนไปบ้างเราจะแจ้งให้ทราบเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยกับ Walk ไปเรื่อยใครที่ไม่อยากรอดูไลฟ์สดนะคะหรือว่าดูไลฟ์สดแล้วแต่ยังไม่จุใจอยากดูแบบ Full HD บอกเลยว่า Walk ไปเรื่อยห้ามพลาดนะคะอ่ะวันนี้มะนาวมากันถึงที่โซนครัวแน่นอนว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพาไปดูทั้งงานโซฟาหนังงานแบบโซนที่นอนที่เปิดให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเลือกมานอนมาสัมผัสผ้าได้งานชุดห้องนอนโปรโมชั่นนะคะแล้วก็โชว์ทีวีงานท็อปฮิตของเราต่างๆเนาะสัปดาห์นี้จะเป็นในคิวของพี่ครัวค่ะก็คือพี่ห้องครัวแบบนี้เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะมีมากมายหลายแบบเลยเริ่มต้นตั้งแต่งานเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์คืออะไรคือเฉพาะตู้ครัวด้านล่างไปถึงตู้ครัวใหญ่ตู้ครัวแบบมีฟังก์ชันนะคะแล้วก็งานตัวที่เป็นตัวท็อปเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้ดูกันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเป็นการไม่เสียเวลามะนาวขออนุญาตเปิดคลิปนี้ด้วยน้องใหม่ของเรานั่นก็คือตู้ครัวรุ่นนี้ค่ะซึ่งตู้ครัวรุ่นนี้นะคะเป็นไซส์1.50 เมตรอันนี้ลูกค้าบางท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าจริงๆอ่ะน้องเพิ่งเปิดตัวน้องเนี่ยมีการแบบว่าออกออเดอร์ออกมาออกโปรเจกต์ออกมาแล้วมีลูกค้าท่านหนึ่งที่แบบเขาเห็นแล้วเขารักเลยตั้งแต่ครั้งแรกเห็นตั้งแต่ยังเป็นแบบกึ่งๆโมเดลอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออันนี้เป็นงานตู้ครัวไซส์1.50 เมตรแบบมีฟังก์ชันพร้อมกับตู้เก็บของที่เป็นตู้ยาวนะคะมาเริ่มกันที่ด้านตรงนี้กันก่อนด้านตรงนี้เนี่ยจะเป็นงาน2บานเปิดแบบนี้นะคะสามารถเปิดเก็บของได้นะคะแล้วก็ด้านบนจะเป็นงานเปิดขึ้นงัดขึ้นแบบนี้เป็นตัวโชว์พิเศษแข็งแรงเปิดไปแล้วเนี่ยไม่ลงมาปิดทับมือแน่นอนในกรณีที่เราจะปิดใช่ไหมคะเราให้แรงน้ำหนักนิดหนึ่งน้องจะเป็น soft close ลงไปแบบนี้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นบานรุ่นใหม่นะคะบานค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็หนาแน่นปึกมากๆตัวตู้เก็บของทางด้านล่างนี่เลยค่ะก็จะเป็นในลักษณะชั้นเก็บของแบบนี้ตัวนี้จะเป็นหน้าเรียบนะคะ top หินแกรนิตส่วนกระเบื้องเนี่ยก็จะเป็นตัวกระเบื้องขาวหรือกระเบื้องมีลายแบบนี้ก็ได้ส่วนตัวไฮไลท์ของตัวนี้ที่พลาดไม่ได้เลยและที่มะนาวชอบมากนั่นก็คือตรงนี้ค่ะเป็นตัวในเรื่องของฟังก์ชันตู้เก็บจานเรียกได้ว่าจะเป็นตู้ครัวไซส์เล็กนะที่มีตู้เก็บจานแบบนี้ให้ลูกค้าสามารถใส่จานได้เลยอย่างน้อยเนี่ยช่องละประมาณ ชั้นหนึ่งอย่างเงี้ย15 ใบนะคะ2ชั้นต่ำๆเนี่ยก็30 ใบละเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีแล้วก็โอเคเลยชั้นวางของตรงนี้มีให้สำหรับของที่หยิบใช้บ่อยแล้วก็ด้านข้างค่ะสำหรับเอาไว้เก็บพวกของแห้งหรือว่าพวกตู้พวกอะไรไม่ใช่พวกตู้สิหม้อทอดหม้อซึ้งต่างๆนะคะถามว่าทำไมเก็บได้ตรงสูงเพราะว่าเขาสามารถถอดออกได้ค่ะลูกค้าอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยที่มะนาวยกออกมาให้ดูเนี่ยลูกค้าสามารถถอดออกได้เลยแบบนี้นะคะใช้งานค่อนข้างง่ายอันนี้ไซส์1.50 เมตรนะใครชอบตัวนี้ก็ inbox มาสอบถามรายละเอียดแล้วก็ราคาได้นะคะสามารถเลือกสีได้นะคะว่าใครอยากได้เป็นสีไหนแต่ในเรื่องของสีวันนี้ที่มะนาวอยากให้ดูจริงๆเนี่ยเป็นของคุณลูกค้าจากบางใหญ่เดอะซิตี้อันนี้เป็นงานสีพิเศษสีพิเศษคือตรงไหนนะคะสีพิเศษตรงนี้สำหรับรุ่นนี้นั่นก็คือตัวท็อปหินแกรนิตที่ลูกค้าเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นตัวหินซากุระใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหินสีขาวบอกเลยว่างานตัวนี้เป็นงานสินค้าหินนำเข้าเพราะฉะนั้นใครอยากได้เนี่ยต้องเช็คกันแบบนาทีต่อนาทีแบบนั้นเลยนะเราจะล็อกสินค้าให้ลูกค้าให้เนี่ยก่อนที่ลูกค้าโอเคแล้วกดสั่งจองแล้วก็ชำระเงินนะคะตัวนี้ไซส์1.50 เมตรเป็นตู้ครัวน้อง K10 เนาะลูกค้าอาจจะเคยเห็นเป็นตัวโครงดำโครงชามาก่อนหน้านี้อันนี้จะเป็นของคุณลูกค้า ที่บางใหญ่เดอะซิตี้อันนี้มะนาวก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครอยากได้แบบว่าหินสีขาวแบบนี้หินสีดำก็สามารถ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ จริงๆเรายังมีสินค้าอีกหลายรุ่นมากมายเลยที่ลูกค้าได้สั่งจองไว้เดี๋ยวมะนาวจะไลฟ์ให้ดูวันพรุ่งนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือโซนนี้ที่ลูกค้าอาจจะเคยพอเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างแล้วเห็นคลิปกันมาบ้างแล้วเนาะสำหรับตัวที่เป็นงานเริ่มต้นจริงๆของเราเนี่ยจะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ค่ะเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์ไซส์1.20 เมตรนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องอาจจะมีความแสงน้อยไปสักนิดหนึ่งแสงน้อยไปสักนิดหนึ่งเนาะต้องขออภัยแต่ยังไงก็คืออยากให้ลูกค้าเห็นงานเคาน์เตอร์ก็คืองานประมาณนี้ค่ะลูกค้าอันนี้ให้ลูกค้าดูก่อนเป็นตัวอย่างน้ำจิ้มงานเคาน์เตอร์ก็คือประมาณนี้นะคะเป็นงานแบบเฉพาะท่อนด้านล่างมีฟังก์ชันตู้เก็บของ1ลิ้นชักน่ารักน่ารักแบบนี้ตัวที่ลูกค้าเห็นอยู่อันนี้เป็นไซส์1.80 เมตรเดี๋ยวมะนาวขออนุญาตเริ่มต้นกันที่1.20 เมตรกันก่อนเลยนะคะ1.20 เมตรตัวแรกที่มะนาวอยากพามาดูนะอยู่ในซอกซอยตรงนี้เองซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าสามารถเลือกสีได้อย่างแก๊งน้อง2รุ่นนี้นะคะอันนี้ตัวละ 8,990 บาท 8,990 บาทนะคะจะเป็นงานขาโล่งหน้าเรียบแบบนี้แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นลักษณะมีสักอ่างล้างจานหนึ่งอ่างล้างจานคือแบบไหนอ่างล้างจานคือแบบนี้ค่ะ แบบตัวด้านนี้ อ่างล้างจานที่ลูกค้าได้เนี่ยจะเป็นอ่างล้างจานที่เป็นเกรด 304 ก็คือเป็นสแตนเลสเกรด 304 เป็น food grade นั่นเอง สามารถล้างผักล้างปลาล้างอาหารตรงนี้ได้เลย ลูกค้าเลือกฝั่งได้นะคะ ว่าตัวอ่างเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาลูกค้าสามารถสั่งทำได้สำหรับลูกค้าที่ซื้อเป็นตัวที่มีอ่างล้างจานแบบนี้ แน่นอนว่าเรามีสายน้ำดีแบบนี้ให้นะคะเป็นสายน้ำดีพร้อมใช้งานแบบนี้ แล้วก็ถ้าลูกค้าสั่งมีอ่างแน่นอนว่าสิ่งที่จะพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือก๊อกน้ำก๊อกน้ำอย่างดีแบบนี้เรามีให้นะคะ ก็คือใส่ไปในช่องตรงนี้ได้เลยของตรงนี้นะมีให้แบบนี้เลยพร้อมใช้งานมากๆ ส่วนในตัวอ่างล้างจานเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของที่ปิดกันน้ำแบบขังน้ำในเรื่องของตัวตะแกรงสำหรับระบายพวกตัวเศษอาหารพวกนี้เราก็มีให้หมดพร้อมฟังก์ชันใช้งานตรงนี้นะคะ ส่วนด้านล่างค่ะสำหรับลูกค้าที่เลือกรุ่นที่มีอ่างนะ รุ่นที่มีอ่างด้านล่างนะคะ อันนี้อาจจะมืดสักนิดนึงเดี๋ยวมะนาวเปิดให้ดูรุ่นอื่นๆ อันนี้นะคะจะเป็นที่ ระบายน้ำทิ้งเป็นท่อน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็มีชั้นสำหรับเก็บจานเนี่ยมะนาวให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับไซส์เมตร20ย้ำกันอีกทีหนึ่งสำหรับราคานะคะ ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มีอ่าง 8,990 บาทนะคะ 8,990 บาทก็จะเป็นทรงนี้ ส่วนรุ่นที่มีอ่างค่ะราคาอยู่ที่ 9,990 บาทค่ะ 9,990 บาทนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วย ไปกันที่ไซส์ถัดมานั่นก็คือเมตร50ค่ะ เมตร50เราเอาเป็นสีไหนให้ลูกค้าดี ตอนนี้ที่มีโชว์ให้ดูเนี่ยจะเป็นสีแดงทั้งคู่นะคะ เริ่มกันที่ งานเคาน์เตอร์เรียบ งานเคาน์เตอร์เรียบเมตร50ตัวนี้นะคะ เมตร50ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือเป็นไซส์เมตร50จะมีทั้งหมด 4 บานเปิดแบบนี้ หน้าเรียบขาโล่งแบบนี้ราคา 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาท อันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะคะ จากปราจีนบุรีเนาะที่ลูกค้ามาสั่งไว้นะคะ อันนี้เป็นราคา 1,900 บาท แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นงานขาโล่ง ขาโล่งเราก็มีอ่างล้างจาน1จุดแบบนี้นะคะ เราก็มีให้เหมือนกันอย่างที่มะนาวแจ้งก่อนหน้านี้เลยว่า ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าในตัวฝั่งอ่างจะอยู่ซ้ายหรือขวา ราคาตัวนี้ 11,900 บาท 11,900 บาทค่ะ ป่ะเมตร80เมตร80อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะ นั่นก็คือน้องคนนี้ นี่ อันนี้เป็นตัวไซส์อุ้ยขอโทษ อันนี้เมตร50หนูพูดผิด หนูพูดผิด เมตร80จะอยู่ตัวเมื่อกี้เนาะที่เราพาไปดูกัน เมตร80จะมี 5 บานเปิดนะคะ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ จะชัดขึ้นมาหน่อยแล้วแสงเริ่มมาแล้วท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วอันนี้ 12,900 บาทค่ะ 12,900 บาทนะคะสำหรับไซส์เมตร80ถ้าเป็นเมตร80แบบไม่มีอ่างล้างจานภายในจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมะนาวลองเปิดให้ดู นี่ ไม่ชัดยังไงลูกค้าแจ้งได้นะคะตากล้องก็แจ้งได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวให้นะเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกค่ะลูกค้ามันฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันนิดนึง ประมาณนี้สำหรับตัวที่เป็นตัวเรียบนะคะก็จะเป็นชั้นสำหรับวางของแบบนี้เหมือนกันหมดเลยทุกรุ่นอันนี้จะเป็นขนาดของตัวไซส์เมตร80นะคะราคาขาโล่งแบบนี้นะ 12,900 บาท 12,900 บาทค่ะ ถัดกันมาที่ตัวแรกที่มะนาวให้ลูกค้าดูนั่นก็คือเมตร80แบบมีอ่างนะคะเมตร80แบบมีอ่างเดี๋ยวมะนาวขออนุญาตดึงออกมาให้ดูนิดนึง เป็นไง รับบทหญิงแกร่งไง ลูกค้าค่ะงานเฟอร์ลอยตัวพวกนี้ลูกค้าจะย้ายบ้านโยกบ้านลูกค้าขนน้องไปด้วยได้งานแข็งแรงนะคะโครงอลูมิเนียมหน้าท็อปหินแกรนิตเกรด A นะคะตัวอ่างล้างจานเราจะมีให้อยู่หนึ่งนี้หนึ่งฝั่งถ้าตัวที่ไม่มีเขาเรียกนะตัวที่มีอ่างล้างจานภายในมันจะต่างกันเล็กน้อยค่ะตัวนี้จะเหมือนกันคือมีชั้นสำหรับวางของเหมือนกันแต่พอตัดมาที่ฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นตัวตู้ครัว ที่เป็นที่อ่างล้างจานนะคะมันก็จะเห็นได้ว่าเปลี่ยนจากตัวชั้นวางของ2ชั้นเนี่ยให้เป็นท่อน้ำทิ้งท่อระบายน้ำแล้วก็ชั้นสำหรับความหม้อความจานสัก1ชุดก็คือด้านล่างนะคะตัวนี้ไซส์เมตร80ราคาเท่าไหร่เอ่ยเมตร80ตัวนี้นะคะมีอ่างพร้อมใช้งานลูกค้าเลือกฝั่งอ่างเลือกได้เลยนะราคาอยู่ที่ 14,900 บาท 14,900 บาทค่ะที่สำคัญเลือกสีได้ด้วยเลือกสีได้ด้วยนะ ป่ะสินค้าตัวถัดไปเป็นงานตัวที่วางเตาแก๊สกันบ้างดีกว่าตัวไหนสวยที่สุดในตรงนี้งานที่วางเตาแก๊สนะคะจะเป็นไซส์เมตร20มาที่น้องชมพูกันหน่อยนะคะน้องชมพูอันนี้นะคะเป็นตัวไซส์เมตร20นะตัวนี้นะลูกค้าสามารถเลือกฝั่งของเตาที่วางเตาแก๊สได้ลูกค้าเลือกฝั่งใส่ถังได้เราสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตัวที่เป็นขาโล่งแบบนี้นะคะราคา 8,990 บาทค่ะ 8,990 บาทนะคะส่วนตัวที่เป็นขาทึบนะราคาจะอยู่ที่ 1,190 บาท 10,190 บาทนะคะใครอยากดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาของตัวที่วางเตาแก๊ส inbox เพิ่มเติมได้ถังแก๊สถามว่าใส่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ด้านนี้เลยค่ะอยู่ด้านฝั่งนี้เลยอันนี้คือเขาจะทำหน้าบานให้ดูยาวขึ้นนะเพื่อให้ปิดตัวหน้าถังแก๊สเนี่ยได้พอดีแต่ว่าตัวนี้จะวางถังแก๊สที่พื้นบ้านลูกค้าเพราะว่าในกรณีที่เผื่อวางไปแล้วเนี่ยมันมีแก๊สรั่วมีอะไรลูกค้าจะได้กลิ่นที่มันระเหยออกมาเนาะเพื่อความปลอดภัยด้านบนตรงนี้วางเตาแก๊ส2หัวได้นะคะวางเตาแก๊ส2หัวได้สบายมากหรือใครจะแบบว่าเป็นเตาอื่นๆอย่างเงี้ยก็สามารถวางได้แล้วก็นี่ ด้านล่างค่ะสามารถเก็บพวกแบบอะไรที่เราใช้บ่อยเช่นตะหลิวกระทะเราไม่มีใบเดียวอยู่แล้วค่ะลูกค้าเราต้องมีใบ1ใบ2ใบ3เราสามารถใส่ตรงนี้ได้เลย top หินแกรนิตแข็งแรงเหมือนกันเกรด A เหมือนกันเพราะฉะนั้นงานดีงานเนียบแน่นอนลูกค้าจะสังเกตได้ว่าทุกรุ่นที่มะนาวพาไปดูตั้งแต่เคาน์เตอร์เมตร 20เนี่ยหินพวกนี้มันได้รับการเจียมนทุกขอบทุกรุ่นเพื่อที่ว่าการใช้งานจริงลูกค้าจะได้แบบไม่โดนหินกระแทกอะไรอย่างนี้นะคะงานค่อนข้างแข็งแรงทนทานเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดู ตัวอื่นๆกันบ้างนะคะตัวอื่นๆกันบ้างเนาะเดี๋ยวมะนาวขออนุญาตอัปเดตงานจองของลูกค้ากันนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่จองไว้อ่ะเมื่อกี้มีลูกค้าจากลุมพินีจองไว้เนาะยังไงสนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox สอบถามได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตคั่นเวลากันมาที่โซนอื่นกันสักนิดหนึ่งนะคะนั่นก็คือในเรื่องของงาน ตู้ครัวนะคะตู้ครัวอันนี้เราก็มี3ไซส์เหมือนกันนะตู้ครัวมะนาวมี3ไซส์มาตรฐานเลยก็คือเมตร 20นะคะเมตร 50แล้วก็เมตร 80ค่ะเมตร 20เมตร 50แล้วก็เมตร 80ค่ะสำหรับใครที่อยากได้นะคะสำหรับใครที่อยากได้นะสำหรับเมตร 20ตัวเริ่มต้นนะคะตู้ครัวเมตร 20งานเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่นี่เลยค่ะ 13,900 บาท 13,900 บาทสำหรับงานหน้าเรียบแบบนี้นะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้อีกนะถ้าในกรณีที่เป็นหน้าเรียบเนี่ยลูกค้าก็คือตัวกระเบื้องพวกนี้ให้ลูกค้าเลือกได้เลยเป็นขาวล้วนก็ได้เป็นตัวลายพวกนี้ก็ได้ส่วนตัวชั้นตรงนี้จะเป็นชั้นทึบทันทีถ้าลูกค้าเลือกเป็นหน้าเรียบนะคะเอาไว้วางของพวกถ้วยกาแฟแก้วกาแฟอะไรอย่างนี้แล้วก็ตู้กับข้าวจะอยู่ตรงนี้ค่ะจริงๆตู้ตรงนี้ไม่ต้องเป็นตู้กับข้าวอย่างที่มะนาวบอกก็ได้เป็นตู้เก็บของแห้งอื่นๆก็ได้ซีเรียลคอนเฟกขนมปังต่างๆลูกค้าเก็บตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ เป็นบานทรงสลิมลูกค้าเห็นตรงนี้ไหมเอ่ยอันนี้คือตัวแม่เหล็กนะคะตัวแม่เหล็กเดี๋ยวมะนาวปิดบานให้ดูกันสักนิดหนึ่งว่าพอเวลาปิดบานเนี่ยแล้วมันนิ่งสนิทกรึบแบบนี้เลย นี่เปิดออกมานี่ค่ะ ตู้ไม่โยกไม่คลอนอันนี้คืองานแข็งแรงมากๆ แล้วที่ลูกค้าเห็นตัวโครงที่เป็นโครงสีขาวทั้งหมด ทุกรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ ตู้ครัวหรือตู้ครัวรุ่นอื่นๆเนี่ยโครงสีขาวๆโครงสีดำโครงสีชา คือการอบสี คือสีมันจะแบบอบเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นมันจะเหลืองค่อนข้างยาก ใช้งานได้ค่อนข้างนานนะคะ ด้านบนก็เป็นตู้กระจกใสโชว์ของได้โชว์แก้วโชว์อะไรได้เนาะ ด้านล่างก็เป็นตู้เก็บของสไตล์เดียวกับเคาน์เตอร์ที่เป็นตัวเรียบ ก็คือจะเป็นชั้นวางของแบบนี้นะคะ pattern เดียวกัน ส่วนในเรื่องของตัวเมตร20ที่เป็นตัวอ่างเดี๋ยวมะนาวพาไปดูนะคะ อันนี้ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาท 13,900 บาทนะคะ อ่ะมากันที่ตัวมีอ่างกันบ้าง เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม อ่ะอันนี้จะต่างกันนิดเดียว ก็คือมีอ่างเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวข้างล่างก็จะเหมือนพวกเคาน์เตอร์มีอ่าง ตัวนี้เมตร20มีอ่างนะคะ ราคาอยู่ที่ 15,500 บาท 15,500 บาทนะคะสำหรับน้องคนนี้มะนาวก็ฝากไว้ด้วย ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ หรืออยากได้เป็นงานขาทึบ ขาทึบคือแบบไหน ขาทึบคือแบบน้องคนนี้นะคะ จะเป็นตัวเคาน์เตอร์ครัวแห้งก็ได้แบบไม่มีอ่างแต่ขอขาทึบ หรือจะเป็นมีอ่างขาทึบแบบนี้ก็ได้ราคา 16,700 บาทค่ะ 16,700 บาท ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะ 3-4 รุ่นตรงนี้คือรุ่นเดียวกันหมดเลย แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกสีแล้วก็ฝั่งอ่างได้อ่ะสมมุติว่าลูกค้าเลือกเป็นฝั่งอ่างที่อยู่ข้างซ้ายมือ ซ้ายมือก็จะเป็นน้องคนนี้ เดี๋ยวมะนาวขออนุญาตขยายให้ดูนิดนึง นี่คือไซส์น้องไซส์ที่เป็นไซส์เมตร20แต่ว่าอ่างเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าอ่างก็จะถูกเปลี่ยนฝั่งมาตัวตู้กับข้าวตู้ศอกยาวเนี่ยก็จะอยู่ด้านนี้แทน เพราะฉะนั้นใครที่เลือกเป็นงานอ่างก็จะเป็นงานประมาณนี้ มีที่คว่ำจานด้านบนให้นะคะ ตัวนี้เป็นงานขาโล่งนะ 15,500 บาท 15,500 บาท ถ้าเป็นงานมีอ่างขาทึบ 16,700 บาทค่ะ 16,700 บาทค่ะ เมตร20ไปละ เราไปหาเมตร50กันดีกว่านะคะ เมตร50หน่องอยู่ตรงไหนหน่องก็คือรู้งานหน่องก็คืออยู่ตรงนี้ อันนี้คือไซส์เมตร50นะคะ แบบที่มีอ่างล้างจานนะ แบบมีอ่างล้างจานนะคะ ตัวนี้เป็นงานขาทึบสี solid อบลายขาว ราคาจะอยู่ที่ 19,400 บาท 19,400 บาทนะคะ มีอ่างล้างจานให้ท่อน้ำดีให้ก๊อกน้ำให้เสร็จสรรพพร้อมใช้งานเลย อย่างที่บอกงานตู้ครัวที่มีอ่างล้างจานลูกค้าเลือกฝั่งได้ จะเป็นอ่างซ้ายหรือว่าอ่างขวานะคะสำหรับขาทึบ 19,400 บาทค่ะ มากันที่ไซส์เมตร80กันบ้างนะคะ เมตร80ตัวไหนสวย ตัวนู้นใช่ไหมตัวนู้นใช่ไหมเมตร80ตัวสวยของเราอันนี้จะเป็นงานสีขายดีนะคะสีลายผ้าขาทึบของเราสีลายผ้าขาทึบของเราตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 22,700 บาทค่ะ 22,700 บาทค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้อะก็จัดได้เลยเหมือนกัน 22,700 บาทถ้าเป็นไซส์เมตร80ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าตู้ด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็มีช่องเก็บของค่อนข้างมากขึ้น ถ้าลูกค้าไม่ได้ยินเสียงมะนาวนี้มะนาวจะพยายาม project เสียงนะจะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้นี่พายุหน้าฝนหรือพายุฤดูร้อนไม่รู้กำลังบุกที่คลอง9เฟอร์นิเจอร์นะคะแต่ปลอดภัยหายห่วงค่ะลูกค้าเรามีหลังคาคุมทุกภาคส่วนจอดรถด้านในไม่เปียกฝนแน่นอนอันนี้ไซส์เมตร80ก็จะมีตู้เก็บของมีชั้นตรงนี้เก็บของเพิ่มมากขึ้นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นชั้นสำหรับแบบว่าวางคว่ำต่างๆได้ส่วนด้านที่ด้านบนเป็นตัวที่คว่ำเนี่ยก็จะยาวขึ้นตามไซส์ตัวของตู้ครัวนะคะสำหรับน้องรุ่นนี้นะไซส์เมตร80เนาะ เดี๋ยวมะนาวขออนุญาตให้ลูกค้าดูในเรื่องของสีว่าเรามีสีแบบไหนบ้างนะคะเดี๋ยวให้เดินดูหลายๆรุ่นกันไปเลยนะคะอย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของงานสีแดงนะคะสีแดงไซส์เมตร50เนาะหรือว่าจะเป็นเมตร20นะคะไซส์เมตร20สีชมพูอันนี้น้องก็สวยเหมือนกันอันนี้ขายดีมากถึงขนาดว่าเราเนี่ยสั่งมาทั้งอ่างสั้นซ้ายแล้วก็อ่างด้านขวาเลยให้ลูกค้าได้เลือกกันสำหรับตัวสีเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีประมาณ9สีนะคะ9สีสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละช่วงแต่สีที่ขายดีมากๆเลยก็คือลายผ้ากับสีทรายขาวนะคะลายผ้าขาวทรายขาวทางด้านนี้ขายดีมากๆจริงๆใครที่อยากได้ก็ inbox สอบถามเข้ามาได้หรือใครอยากได้เป็นสีพิเศษสีพิเศษก็จะเป็นพวกนี้ พวกแก๊งนี้เลยนี่ แก๊งสีพิเศษพวกนี้นะคะลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานตู้ครัวไซส์เมตร80เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นรุ่นกระเบื้องพิเศษนะคะกับสีพิเศษก็จะมีความพรีเมียมมากขึ้นคือใช้ในเรื่องของสีลามิเนตลามิเนตนี่ปกติเขาไว้ทำพื้นบ้านกันนะคะลูกค้าแข็งแรงทนทานพอมาเป็นงานครัวลูกค้าก็สบายใจหายห่วงได้ตัวที่มะนาวให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะเป็นสีลามิเนตไซส์เมตร80หน้าเรียบนะคะ 28,200 บาทค่ะ 28,200 บาท เห็นไหมบอกแล้วว่าสีชมพูอะขายดีขนาดไซส์เมตร80หน้าเรียบตัวนี้ยังเป็นน้องสีชมพูเลยอันนี้ราคา 19,500 บาท 19,500 บาทค่ะเดี๋ยว อ่ะถ้าเสียงมันไม่ชัดยังไงหนูต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวหนูจะพาไปดูตัวที่เป็น option ตรงนี้นะคะ option ตัวนี้รุ่น KA Plus นะคะ KA Plus ลูกค้าได้ยินเสียงหนูอยู่เนาะ <laughs> ลูกค้าได้ยินเสียงหนูอยู่แหละ ตัวเมตร50ตัวนี้แข็งแรงดียังไงอะไรเลิศยังไงอย่างแรกคือตัวนี้เป็นงานตัวที่มีอ่างล้างจานพร้อมก๊อกตัวพิเศษตัวนี้ให้ตัวนี้จะเป็นก๊อกรุ่นใหม่นะคะที่เป็นตัวก๊อกแบบเป็นฝักบัวอย่างนี้ปรับขึ้นลงแบบนี้ได้นะคะปรับระดับน้ำได้เป็นน้ำแบบเต็มวงน้ำตรงกลางอย่างนี้คือปรับได้เลยแล้วก็ตัวนี้ นะคะจะมีตัวที่คว่ำจานแบบนี้ให้นะคะซึ่งตัวที่คว่ำจานเนี่ยลูกค้าก็จะได้เป็นที่วางพวกที่วางตรงนี้วางจานที่แขวนต่างๆรุ่นนี้เนี่ยจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นตรงที่ว่าเขาถูกอัปเกรดออกมาเป็นบาร์รุ่นใหม่แล้วแล้วก็มีฟังก์ชันแอบซ่อนนั่นก็คือฟังก์ชันในเรื่องของตัวที่เก็บจานแบบนี้นะคะไซส์อยู่ที่ 1.50 เมตรอันนี้เก็บได้ชั้นละ 15 ใบนะคะลูกค้าชั้นละ15 ใบนะสำหรับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวให้ตากล้อง move มาอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ามะนาวจะให้ดูตัวที่เป็นตู้สไลด์ ว่าทำสไลด์ยังไงตู้สไลด์คือตรงนี้ค่ะ ฮันโน นี่เลยซึ่งตู้สไลด์แบบนี้นะลูกค้าหลายๆท่านคือชอบมากเพราะว่าอะไรเขาสามารถวางพวกขวดทรงสูงได้แจกันได้ขวดแก้วได้ค่ะลูกค้าวางได้เลยที่เป็นพวกขวดทรงสูงต่างๆทำให้พวกนี้มัน safe มากขึ้นแล้วก็เวลาหยิบใช้งานเนี่ยก็เห็นง่ายสไลด์ปิดแค่นี้ง่ายๆราคาก็น่ารักเหมือนกัน 27,900 บาท 27,900 บาทราคานี้ได้แบบนี้เลยนะแล้วก็เลือกสีได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นสีทรายขาวสีลายผ้าชมพูเขียวฟ้าส้มลูกค้าเลือกได้เลยค่ะอันนี้เป็นงานเคาน์เตอร์กับตู้ครัวขออนุญาตให้ดูตู้แขวนลอยแบบเป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะเป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะเพราะว่ามันมืดนิดนึงนะคะนั่นก็คือในเรื่องของ ตู้แขวนลอยตู้แขวนลอยก็คือหน้าตาประมาณนี้ค่ะลูกค้า หน้าตาประมาณนี้อันนี้มะนาวให้ดูนะคะเป็นงานตัวนี้เป็นไซส์ตัวเมตร50นะคะ 7,990 บาทแล้วก็ไซส์เมตร20นะคะ 5,990 บาทค่ะอันนี้ก็คือประมาณนี้เลยเนาะ ป่ะงานครัวจริงๆอ่ะเรายังมีอีกเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นตู้ครัว high-end ตู้ครัวที่เป็นตัวท็อปของเรานะคะมะนาวจะถัดทำคลิปแยกให้อีกทีนึงเนาะสำหรับพวกงานตู้ครัวต่างๆแล้วก็เดี๋ยวจะทำ vlog ไปเรื่อยที่มันเป็นตัวตู้เก็บชามตู้กับข้าวแยกให้อีกทีนึงในคลิปหน้านะคะยังไงวันนี้มะนาวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่กับ vlog ไปเรื่อยครั้งหน้าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ